รถเป็นอีกงานหนึ่งเนาะที่แบบเราช่วงนี้งานเราก็เยอะเนาะเหมือนงานนี้เราก็มาด้วยเออเป็นไงบ้าง
ครับ ครับก็รู้สึกดีใจมากเลยครับ วันนี้ได้มาร่วมงานนะครับผม Maybelline Super Stay นะครับผมก็คือมันเป็นงานที่สวยมากๆ แล้วก็มีแบบห้องให้เราเข้าไปถึง สาม ห้อง คือเขาบอกแล้วว่าวันนี้รองพื้นเนี่ยเขาทั้งบางเบาติดทนนาน
อืม
ล้อแสงสุดๆไม่ใช่ล้อแบบแอะแอะแอะอย่างนี้นะ
เออ
แต่คือแบบแสงเข้ามาเนี่ยสาดมาได้เลย
เออ ถูกใจไหม
คือเราไม่กลัว
ถูกใจไหมเพราะตัวเราเองก็ต้องแต่งหน้าบ่อยถูกปะ
ถูกใจมากเพราะว่า
อืม
คือสิ่งที่สำคัญคือเวลาเราแต่งหน้าเนี่ย เราไม่ต้องการความแบบรองพื้นที่มันมันต้องหนามากไอเนี้ยคือแบบบางเบาติดทนนานด้วยนะครับ
เออแล้วตอนนี้อยากรู้ถึงความพร้อมหน่อยพรุ่งนี้แล้วเอ่
อาใช่ครับ
อ
พรุ่งนี้แล้วก็มีคอนเสิร์ตกับ Mystery Box นะครับผมเป็น One Finver มีแบบ เจ็ด คนด้วยกันกับนักแสดงช่องวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่แจม พี่ฟิล์ม บอส เดมอนเอิญเอิญแล้วก็ต้าอู่ แล้วก็ผมออฟโรดนะครับ พรุ่งนี้จัดแล้วที่ บี ซี ซี Hall เซ็นทรัลลาดพร้าว
อืม
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่า ช่วงนี้ก็ผ่านการซ้อมแล้วก็ผ่านการ run through วันนี้เลยเพิ่งไป run through กันมานะครับ ก็รอดูพรุ่งนี้ครับ
มันจะว้าวแค่ไหนออฟโรดเออใน part ของคู่เราก็ได้อะคู่เรา
อุ้ย มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์มีการใช้กำลังเกิดขึ้น
spoil หน่อย เออ เฮ้ย
เออ ต้องไปรอดูว่าจะเป็นอะไร
มันเกินไปเปล่า
เป็นโชว์ที่ไม่เคยโชว์ที่ไหน
อืม
แน่นอน
เห็นว่าเราซุ่มซ้อมกันดึกดื่นทุกคืนเลยเนาะ
ซุ่มซ้อมสุดๆไม่ไม่ได้แค่ซุ่มนะ
อืม
เพราะว่าเปิดเผยแล้วถ่ายรูปไปเยอะแล้ว
เออเออเออ
ก็ เป็นให้กำลังใจพวกเรากันได้นะครับ
เออเอออันนี้ part คู่เราก็มีเหมือนกันพอเราจบงานนี้เราก็จะมี part คู่เออ
อืม อ่า เราจบพรุ่งนี้ใช่ไหมครับผมกับวันฟินเบอร์ เมษาก็เหมือนกันเรามีนะครับผมรับแบบความแบบความร้อนนะครับกับคอนเสิร์ต Love Venture นะครับผมเป็น fan con ต้าอู่ออฟโรดนะครับ ก็มากันได้นะครับ เปิดกดบัตรวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาใช่ไหมครับ ตอนเที่ยง สามสิบเอ็ด มีนาตอนเที่ยงนะครับ เรียนเชิญนะครับผมมาดูคอนเสิร์ต
เออ
Love Venture ต้าอู่ออฟโรดกันได้นะครับ
ช่วงนี้ก็คือซ้อมคอนเสิร์ตยาวๆไปเลยใช่ไหม
อุ้ยยาวๆเลยครับ เรารู้สึกว่าเราได้กลับมาร้องกลับมาเต้นแบบในอุ้ยขอโทษนะครับไมค์ใครเนี่ย เราได้กลับมาร้องกลับมาเต้นนะครับ แล้วช่วงนี้เราก็ไม่ใช่แค่ร้องกับกับการเต้นนะครับ เราก็มีการแบบเปิดกองซีรีส์ไปแล้วเรียบร้อย ซึ่งตอนนี้ก็ทุกอย่างเข้ามานะครับผมแต่เข้ามาได้เลยครับ ผมพร้อมรับนะครับ ใช่
แต่แต่อย่างนี้กดแล้วมันจะกดดันไหมเพราะมันจะเขาเรียกอะไรนะเราจะดีไซน์ออกมายังไงอีกว่าแน่นอนเรามีโชว์ในวันพรุ่งนี้แล้วแล้วเดี๋ยวก็ต้องมีโชว์อีก
ครับ คือ Love Venture มันก็จะมีความพิเศษที่เป็นเฉพาะการแบบต้าอู่ออฟโรดมันเป็นการเดินทางที่แบบเติบโตมาด้วยกันนะครับ ชื่อมันก็คือคำว่า Love กับ Adventure มารวมกันเป็น Love Venture นะครับผมก็ นั่นแหละอยากจะให้ทุกคนดูนะครับว่าต้าอู่ออฟโรดเนี่ยชีวิตการการสู้ชีวิตผ่านอะไรกันมาบ้าง แล้วก็มีแบบ story อะไรยังไง ก็สามารถมาดูกันได้ แล้วโชว์เนี่ยก็จะมีแบบ part ที่แบบเป็นโซโล่โซโล่อยากจะบอกว่าผมเนี่ยไม่เคยโชว์ที่ไหน แล้วก็ตั้งใจมาโชว์ในงานนี้ แล้วทุกคนจะบอกว่า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เออ
นี่
แล้วในคอนเสิร์ตเราจะได้เห็น moment ฟินๆที่เราเห็นใน TikTok มาที่เธอแบบส่ง
เออส่งอะไรกันส่งจุ๊บส่งอะไรอ่ะเออ
ส่งจุ๊บให้กันอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอะไรนะครับ
มันจะมากกว่าเออ
อ๋อ moment เนี่ยยิ่งกว่า
เออ
ยิ่งกว่ามาเลยครับ มาเรียนเชิญนะครับผม Love Venture นะครับ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับผมกดบัตรได้เลยครับที่ Thai Ticket Major เวลาเที่ยงตรงครับ
ถามหน่อยสิแล้ววันนั้นคือแบบได้เห็นแบบเอ่อคน cap moment นั้นเยอะมาก
ครับ
เออยังไงซิตอนนั้น
ยยังไงตอนนั้นก็ เฮ้อคือจริงๆ มันก็เป็นสิ่งที่เราก็เล่นกันมาแบบ <laughs> ตั้งแต่ไหนแต่ไรนะฮะตั้งแต่ใน Last Icon แล้วก็มาจนถึงทุกๆวันนี้ก็จริงๆ มันมีแบบหลาย moment มากๆ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยไป recap ไปดูพร้อมกัน ไปดูพร้อมกันจริง ๆมีความว้าว
แต่แต่ แต่แต่วันนั้นคือฮามากนะช็อตนั้นคือทุกคนเก็บทุกมุมเลย
ตอนนี้เดี๋ยวนะช็อตช็อตเดียวกันหรือว่าช็อตไหนนะช็อตไหนนะครับ
ช็อตเดียวกันหรือเปล่าช็อตที่เขาเดินแบบแล้วเขาหันมาส่งจุ๊บหรือเปล่า
ช็อต อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว อันนี้อันนี้ต้องไปถามเจ้าตัวเขาเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาคงแบบคงถามคงตอบไม่ได้เพราะเขากำลังร้องเพลงกันอยู่
แต่เราก็ react นะ
เออ อะไรเราก็ react
แต่เราก็ react กับจุ๊บนั้นนะ
อ่าเอารอไปดูแล้วกันครับ พูดไม่ออกเหมือนกันนะครับ โอเค
ต้องรอถามใช่ไหม
ต้องรอถามเจ้าตัว
วันนี้ใช่ไหมโอเคขอบคุณครับพี่อ๋อ
โอเค
ครับผมขอบคุณนะครับ